ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเกมที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่ 2 เกมแรกเราเก็บ 6 แต้มได้สำเร็จนะครับแล้วมาดูกันว่าเกมที่ 3 ผมจะเก็บ เพิ่มอีก 3 แต้มได้ไหมโอเคครับผม เริ่มจับคู่แล้วนะตอนนี้นะ โอเคครับเจอ 3 ขีดนะสัญญาณก็ถือว่าดีนะครับผมแล้วเจอดิวชั่น3 3040โอเคนักเตะเราก็ฟิตทุกคนนะครับผม เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้างครับผม หน้าเป้าเป็นเอ็มปัปเป้นะครับผมมาในแผน 4-2-3-1 long ball counter ครับผม long ball counter เหมือนกัน โอเคครับผมไปเจอกันในเกมกันเลย
Hello everybody and welcome to today's match.
โอเคครับขอได้เคลียร์บอลก่อนนะครับผมทุกคน ดิคันไลท์ ไปที่เปดี้ เปดี้ติดกุนเด้ครับผม แล้ว ลูเบนดิอาร์ต มาถึงหลุยฟิโก้สกุลายครับสกุลายใช่หรือเปล่าวะดิคันไลท์ มาถึงเปรดี้ เปรดี้จังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วโขกโอ้โหเดลปีโล โอ้โหผมโดนแล้วทุกคน โดนเร็วเกินโอ้แบบนี้ลำบากเลยเกมที่3ของผมจบแน่เพราะว่า ยากแล้วเล่นยากแล้วทีเนี้ย โอ้โหโดนเร็วแบบนี้ มายังไงก็ต้องสู้ครับผม จะยอมไม่ได้หลุยฟิโก้จังหวะนี้ มาไม่ถึงเดลปิโลครับผมติดเดอะบอยเอ็มปัปเป้หลุยฟิโก้ก็ติดเมนเดส ดิคาไลท์จะให้เดลปิโก้เอ้ย เดลปิโล เมสซี่ ยังครับผมติดกุดเด้ มาที่ฟาบินโยครับผม แล้ววานวิสซากายังไงไหลมาที่สกินเนีย แล้วมาดูจังหวะนี้เดลปิโลไหลให้เมนเดสเปิดเข้ามาแต่กุนเด้ยังโขกออกไปได้ครับ มูเซล่าไหลมาให้ซนเฮืองมิน ซนเฮืองมินติด วาราน แล้วโมริดได้ครับมาที่เดอะบอย เดอะบอยไหลมาที่ซนเฮืองมินแล้วเอ็มปัปเป้ ติดครับผมโอ้โหเกือบตีเสมอได้เดอะบอยลูกนี้ก็ติดลูเบนดีอาร์ตอีกโอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้ โอ้โหตั้งแต่เอ็มปัปเป้แล้วนะที่ยิงไม่เข้าอ่ะ ล้มตัวไป คุบตะคุบบอลไปได้นะครับผม เดอะบอยครับจะเปิด จะถึงโอ้โหแล้วฟาบินโยจะยิงก็ไม่ได้อีกนะครับผม แล้วเขาจะสวนกลับลูกนี้เดคไลท์ ถึงเดลปิโลพาครับจ่ายให้โมดิ ต
There will be 1 minute added.
แล้วฟาบินโยไหลมาถึงเดอะบอยทดเวลา1 นาทีครับตอนนี้หลุยฟิโก้ยังไงไหลมาซนเฮืองมินแล้วโอ้โห ตีเสมอให้ผมขึ้นตีเสมอให้ผมอีก 1-1 นะครับผมก่อนหมดเวลาครึ่งแรก โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่นะจังหวะนี้ ซอนเฮงมิน แล้วก็เป็น เพย์สุดท้ายของครึ่งแรกครับผมจบไปนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันครึ่งที่2กัน ซอนเฮงมิน แหลกๆนะ เมสซี่ครับผมติดเอ็มบัปเป้แล้วเอ็มบัปเป้ก็ยังติด เมนเดส ไลท์เปดรีครับผม ให้โอ้โหยังติดฟาบินโยอยู่นะทุกคนแล้ว โมดิดได้ลูกนี้ วาลาน ที่เขาไลท์ ซอนเฮงมินเอ็มบัปเป้เห็นหลุยฟิโก้มาลูกนี้จะได้ยิงไหมโอ้โห จะหักให้ซนเฮงมินนะครับแต่ว่า ติดซะก่อน ไม่ได้ไม่งั้นซนเฮงมินได้ซัดอีกแน่ สูตรเดิมครับเตะมุม วานบิซาก้า ได้ซัดแน่ๆลูกนี้ stunning แต่ปาไปติดครับผม เดอะบอยครับยังได้อยู่ แล้วเปิดหลอดม่วงไปแล้วฟาบิโย stunning ก็เจอดิคไลท์ออกมา สกัดไว้ก่อน เดฟิโลถึงโอ้โห เดวี่ครับผมเกมนี้ผมว่าลำบาก
The attendance for this match was 72,306.
นะเกมเนี้ย ยากอีกแล้วเกมที่3ผม ลำบากแน่ ยังไงก็ตามครับจังหวะนี้เมนเดสได้เปิดอีกแล้วแต่โอ้โหเข้ามือกูตัวครับ
Bruno Fernandes.
แล้วดิมาเรีย
Substitution in progress.
เอ็มปัปเป้ได้โอ้โหไม่หลุดนะติดลูเบนดิอาร์ แล้ว บาวานครับผม ติดเดวี่มาถึงโมดิต ฮาแลนด์ได้จังหวะนี้เนม่าแล้วดิคไลท์ให้เนม่าหลุดแล้ว double touch โอ้โหยังติดครับ แล้วติดบูโน่อีก แต่เดวี่ยังได้ครับผม ติดดอนนาโดนี่ กระชากไปแล้วจะเปิดเข้ามาโดนแทรกจากข้างหลังโดยดาวิ เอ็มบัปเป้โอ้โห บูโน่เพนันเดสก็ยังติดฟามินโยอีกเล่นยากจริงครับเกมเนี้ยผมยอมเลย ผมว่าต้องจบด้วยเสมอแล้วแหละเกมเนี้ย ผลผมว่าน่า จะเสมอนะ
There will be 1 minute added time.
ทุกคน โหเนม่า double touch ลูกนี่ หลงเลย แล้วบูโน่ยังไงโอ้โห double touch ก็เกมนี้ก็จบด้วยการเสมอนะครับเก็บได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งก็เป็น จาก6แต้มก็เป็น7แต้มนะครับทุกคนเกมนี้โอเคไปต่อกันเกมต่อไปเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่เกมที่3จบไปนะเดี๋ยวเรามาต่อกันเกมที่4เลยครับว่าเป็นไง โอเคไปหาคู่แข่งนานมากทุกคนกว่าจะเจอได้โอ้โหนั่งรอแบบเมื่อยอะ ใจร้อนไงผมใจร้อนไงแล้วนักเตะเราฟิตทุกคนด้วยครับผมแล้วมาเจอ 4-1-2-3 คลิกเคาน์เตอร์นะครับผม น่าสนใจครับไปเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าทุกคน เขาได้เคลียร์ก่อนครับ เบลลิงแฮมไหลไปที่ซนเฮงมิน ติดเดอะบอย เนี่ยแล้วก็ติดเบลลิงแฮมอีกวิลเลียมครับผมวิลเลียม stunning แต่ก็โอ้โหมีรับกระชอกด้วยนะ กูตัวผมรับแบบนี้เสียวเลยอะ มาที่โมดิตถึงซนเฮืองมินหรือเปล่าโอ้โหแต่ไปไม่ได้ครับผมเฮนนันเดสครับ แต่มาที่เลรอยซาเน่ ซาเน่เหลือซาเน่ซา มาถึงซนเฮืองมินไหลให้เอ็มปัปเป้ลูกนี้โอ้โหจะจ่ายให้หลุยฟิโก้แต่ว่ายังติดอยู่นะ แล้วเบลลิงแฮม มาที่ซนเฮืองมิน ซอนลูกนี้โอ้โหหักมาได้ยิงลูกนี้ก็ยังติดอยู่ตัว แล้ววิลเลียมได้ลูกนี้ไหลให้ซนเฮืองมินโอ้โหซนเสาแล้วเคลียร์ได้ครับ เดวี่เคลียร์มาถึงโมดิตแล้วถึงซน โอ้เกมนี้มันเป็นอะไรของผมวะเนี่ยโดนตั้งแต่เกมแรกตั้งแต่ต้นเกมเลยปั่นป่วน โอเดกาดมาถึงซาเน่ก็ยังติดติมเบอร์ ออกหลังไปครับผม แล้วมาดูจังหวะนี้เดอะบอยไหลให้เอ็มปัปเป้ซนฮึงมิน ไหลไปโอ้โหแต่ว่า ยังติดครับติดที่เดอะบอยเดอะบอยยังได้ไหลให้หลุยฟิโก้จังหวะนี้นี่โอ้โหได้ง้างครับแต่ว่าไม่ได้ยิง ออกหลังไป ได้เตะมุมครับ เดอะบอย สูตรเดิมครับผมเตะมุมผม วานเวซาก้า ตัวยิงไกลเลยยังติดครับผม ติดแต่ว่าโมดิตยังได้แต่ว่าก็ติดเหมือนเดิมไปไม่ถึงสักทีโอเดกาด แล้วซนเทืองมินโอ้โหติดติมเบอร์ครับผมสกินเนีย แล้วโมงคืนให้กับกูตัว โอ้โหเกือบได้นะเอาแต่ติดโอเดกาดจังหวะนี้ ซาเน่ได้ยิง เกือบไปแล้ว แล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้ไหลที่โมดิต ซนเฮืองมินเปิดลูกนี้ลุยฟิโก้โอ้โห กระโดดมาดักแบบนั้นเลยเหรอ ลุยฟิโก้โขกจ่อๆนะเมื่อกี้อ่ะ โอเคครับจบครึ่งแรกไป ก็0-0เนาะเดี๋ยวมาต่อกันครึ่งหลังเลยโอเคทุกคนมาต่อกันที่ครึ่งหลัง เอ็มบัปเป้มาที่โมดิตแล้วเดวี่ลูกนี้ติดเฮนันเดส เดอะบอยหลุยฟิโก้ไหลไปก็ยังติดโจคิมิด โอเดกาด ติดเดอะบอยครับ แล้วจังหวะนี้เบลลิงแฮมได้บอลตอกส้นไปที่วันได ฟานไดไหลมาถึงซนเทืองมินจังหวะนี้หนาวแล้วผม เบลลิงแฮมครับ แล้วโอ้โหติดเดวี่ยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โหไม่หลุดอ่ะถ้าหลุดมาก็ ยังได้อยู่ซาเน่ มีเพื่อนนำทางไปแล้วแต่ว่าไม่ให้ครับมาถึงโจคิมิดก็ติดนะเอ็มบัปเป้มึงไม่จับบอลนะเอ็มบัปเป้วิ่งอะไรโอ้ ผมสวิตตัวก็ไม่ไปนะเมื่อกี้อ่ะสวิตไปเอ็มบัปเป้แล้วแต่ไม่ไปอ่ะผมงงเลย หัวร้อนเลย
The attendance for this match was 72,306.
โจเบลลิง แฮมครับ ซอนเฮืองมิน ซอนเฮืองมิน โอ้โหลูกนี้พาวครับพาว โอ้โห พาวได้ไงวะ อะไรครับเนี่ย เรามาดูฟรีคิกลูกนี้ โอเดการครับอยู่ที่บอลจะเป็นคนยิงจะยิงเลยหรือเปล่า รอนานละเอาเปลี่ยนคนครับผม เปลี่ยนเป็นแค่เลลอยซาเน่ครับจะเป็นคนยิง แล้วจังหวะนี้ยิงเลยโอ้โห โดนอีกแล้วโดนก่อนอีกแล้ว โอ้ ตามอีกแล้วผม ลำบากอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ครับได้เคลียร์ <laughs> รอบที่4แล้วมั้ง รอบที่3ดิ แล้วซนเทืองมินได้เปิดแต่ว่ายังติดอยู่ ซาเน่ได้บอล เดวี่ยังได้อยู่ ไหลมาเอ็มบัปเป้ก็ติดฟันได้โอ้แล้วนั่นไงเห็นไหม แล้วไปจับบอลน่ะ ซนเทืองมินน่ะ บอลผ่านหน้าไปเฉยๆอ่ะ พี่โคควรปรับนะจังหวะแบบเนี้ยเรามันแบบบอลผ่านไปอ่ะมันควรจับบอลป่ะ แล้วจังหวะนี้อ้าวเน็ตเป็นอะไรโอ้ย ทุกคน เกมก็โดนนำ แล้วเกมเป็นอะไรเนี่ยเป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่อะไรทุกคนใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เนี่ยน่าจะเป็นด้วยกันทั้งคู่อ่ะถ้าเป็นแค่ผมเขาก็น่าจะยิงผมไปแล้วแหละ จังหวะเมื่อกี้นะ แล้วเขาได้เตะมุมน่ะหายเห็นไหมผมว่ามันน่าจะเป็นกันแบบ เป็นทั้งคู่อ่ะน่าจะเป็นที่เกมนะไม่ใช่ที่เน็ตแล้วแหละ โจคิมมิดครับจะเปิด แล้วจังหวะนี้โขกได้ครับเดวี่ ได้เปิดมุมอีกครั้งครับ คู่แข่ง เราขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันไม่ไหวต้องสู้หน่อยนะ ไม่ได้ครับต้องสู้เอาเมสซี่มาแทนเดอะบอย แล้วกัน โลคาเตลลี่ครับลงไปแทนโมดิตแล้วก็เอาซาร่าลงไปแทนหลุยส์ฟิโก้ เอ็มบัปเป้ผมจะเอาอยู่ดีไหม น่าจะอยู่นะ ไม่เอาดีกว่าเอาหลุยเอาเดลปิโลลงไปแทน โอเคเอาทุกคนมาดูลูกเตะมุมลูกนี้
Number 20, Sade. Number 22,
เปิดมาเลยลูกพี่
Odegaard.
ผมพร้อมเสมอ
Coming on the field,
แล้วจังหวะนี้เปิดมาได้โขกจ่อๆขึ้นเดียวๆเลย
number 14. Substitutions taking place.
นะ แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ซอนเฮงมินครับโดน เมสซี่ดักแล้วก็เสียบอลให้เมสซี่ซาร่าลูกนี้ไหลมาถึงหลุยส์ฟิโก้โอ้โหรอบอลนะมึงไม่เข้าไปยิงกับหลุยส์ฟิโก้รอบอลผมนี่ หัวร้อนอีกแล้วทุกคน พี่โคปรับให้ผมหน่อยดิ แล้วอ้าวพาวอีกแล้ว ผมจะโดนยิงอีกไหมเนี่ยจังหวะเนี่ย ผมว่าผมโดนอีกแน่ๆอ๋อพาวไกลอยู่ ฟรีคิกไกลอยู่อะ โซคิมเมตมาถึงเวลลิงแฮม คิมเมตยังได้ เคียซ่าไหลมาติดโลคาเตลลี่แต่ว่าเคียซ่ายังได้เปิดมาโอ้โหเกือบอีกแล้ว โอ้โห เปิดทีไรผมนี่เสียวทุกทีมันไม่ได้ nerf ลงเลยนะไอ้ลูกเปิดโมงเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำแต่ผมไม่เล่นผมเล่นไม่เป็นนะเปิดโมงนะ เหลือนาทีไม่ถึงนาทีแล้วทุกคน
There will be 5 minutes added time.
ทด5 นาทีโอเคยังได้อยู่ แล้วเคียซ่าลูกนี้ยังไงโอ้โห หักหลบแบบนี้ยิงส้นเสาโอ้โห เกือบ ลูกที่2ยังไม่มาครับ อาร์วิซาก้าทุ่มให้สกินเนีย ฟาบินโย วานวิซาก้าโมซาร่า ไหลไหมติดไหมซนเฮืองมินจังหวะนี้เอาดิมาเรีย โอ้โห แล้วมาแย่งแย่ไปแบบนี้แล้วผมจะยิงยังไงครับโอ้โหเกมที่4ผมโอเคครับเกมที่4ก็พลาดแต้มไปแบบน่าเสียดายนะ ไปต่อกันเกมที่5เลยทุกคน เกมที่4นี่ก็แพ้ผมว่าเกมที่5นี่ก็ลำบากอีกละ โอ้ยมันยากจริงๆนะครับทุกคนการที่จะขึ้นดิวชั่น2เนี่ยผมอยู่ดิวชั่น3มา3รอบแล้วซีซั่นเนี่ยผมแบบ เล่นจนท้อแล้วครับดิวชั่น3เนี่ยมันไม่ขึ้นสักทีแล้วทุกคนใครมีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์แนะนำมาพูดคุยกันได้นะ เจอเอซีมิลานว่ะทุกคน มา โอ้โหไม่ฟิต2คนเลยว่ะทิมเบอร์ไม่ฟิตครับเอากุนเด้ลงมาแทนทิมเบอร์แล้วก็ซิซินโก้มาแทนเดวี่ครับผม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วมาดูฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับผมเป็น 4-1-2-3 นะครับผม position เกมครับหน้าเป้าเป็นเอ็มบัปเป้ขวาเป็นเบนเซม่าเดอะบอยบูโน่แล้วก็โอ้โหเอาเบนเซม่ายืนปีกขวาได้ด้วยเหรอวะแค่เบนเซม่ามาทุกคนน่าจะใช่ มาตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
And welcome to today's match. Arsenal
อาเกน
against Milan.
มิลาน เราได้เคลียร์ก่อนครับทุกคน เอ็มบัปเป้ครับผมไหลมาที่เดอะบอยโอ้โหจะไหลอ่ะ เนี่ยพาวอีกแล้วเอ็มบัปเป้ มาถึงเปดี้ครับจังหวะนี้บานวิสก้ายังดักได้แต่ว่าจ่ายไปโอ้โหติดเจ้าคันเซโลโขกลูกนี้โอ้โหเดอะบอย กูตัวปัดไว้ได้ครับลูกนี้ โดนตั้งแต่ต้นเกมอีกแล้วผมว่ามีแววอีกแล้วผมว่านะ แววที่จะแพ้มัน ส่องมาแต่ไกลเลย เริ่มต้นเกมก็ปั่นป่วนซะละ โอเคครับเกมนี้ เปิดมาได้โคกแต่ว่าเดอะบอยลูกนี้มาถึงเอ็มบัปเป้ ไหลมาที่ เอ็มบัปเป้โอ้โหจะไปไม่ได้ครับผมยังติดอยู่ ที่เปดี้เดอะบอย เปดี้ได้แต่ว่าไหลหลุดออกข้างไปครับผม เป็นบ่อยมากจังหวะแบบเนี้ยคนนั้นมีควรปรับปรุง <laughs> จังหวะได้บอลแต่ว่าไม่ได้เนี่ย ผมก็เป็น แล้วซันเทงมิน โขกมาไม่ได้ครับติดเอ็มบัปเป้ ยังติดฟาบินโญ แล้ว คิมมิด ให้ที่เบร์นาโด บูโน่ดิ นั่นแหละติดไปติดมาอยู่เนี่ย โอ้โหไหลมาลูกนี้ ติดไปติดมาแล้วเขาไหลแล้วเขาจ่ายแล้วก็ยิงเลยจบเลยเกมนี้ผมว่า มีแววจะแพ้อีกแล้วสกินเนียครับผม ติดเปดี้อีกเอาอีกแล้วเอ็มบัปเป้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วกุนเด้ครับเอาอยู่ มาที่วันวิสากะ แล้วลุยฟิโก้มาถึงเดอะบอยโจคิมิดดักได้ มาดูจังหวะสวนจังหวะนี้ ซนเฮืองมินหลุดมาเดี่ยวเดี่ยวปั่นโค้งๆติดเสาโอ้โห ไม่น่าเลยผม แล้วเจ้าคอนเซโลถึงเดอะบอย เอาเอ็มบัปเป้หลุดอีกแล้วทุกคนหลุดแบบนี้ ผมนี่เศร้าเลย มันจะเหลือแล้วหลุดขนาดนี้ ผมหลุดไปยิงไม่ได้เขาหลุดมาหาย ยิงเป็นหาย ผมนี่ หัวร้อนเลยยิงไปชนเสา โอเคครับก็ จบครึ่งแรกไป 2-0 โดนอีกแล้วเกมนี้ไม่น่ารอดหรอกไม่น่าจะคืนได้น่าจะแพ้แล้วล่ะ ถอดใจแล้วผมตอนเนี้ย โอเคครับครึ่งหลังมานาทีที่80เลย โอ้จังหวะนี้โรนัลโดหลุดมันจะเหลืออีกแล้วครับ 3-0 หนีไปอีกแล้ว หนีไปไกลอีกแล้วผมขึ้นไปดาวอังคารแล้วตามไม่ทันแล้วน้องเอ้ย น่าจะจบเท่านี้เลยครับเกมที่5ผม เกมที่3เกมที่3เสมอเกมที่4แพ้เกมที่5ก็แพ้อีกเกมที่6จะเป็นไงไม่รู้ครับผม แต่ว่าผมเกมที่6ผมจะสู้สุดตัวเกมนี้น่าจะพอแล้วล่ะหมดแล้วล่ะ หมดกำลังใจในการเล่นแล้ว 3-0 แล้ว ไม่ได้ยิงกดสตันนิ่งมาก็ไม่ได้ยิง เขาก็ดักดีเกินแล้วเนม่า มาถึงกุนเด้ยังได้อยู่นะ ซอนเทืองมิน ซิกเซนโก้ไหลติดคิมมิดทดเวลา2นาที คิมมิด หาคิมมี่มาสิคิมมิดโอ้โหพูดผิดมาทั้งเกม โอ้โหก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเกมที่6ก็เป็นแพ้ไปอีกนะ3 4 4 5เกมที่5ถึงเกม6แพ้เฉยไป